สาวอเมริกันคนนี้เธอมีชื่อว่าชาร่า เธอตั้งใจที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย เพราะอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆ ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน โดยการมาไทยในครั้งนี้เป็นการมาครั้งแรกของเธอ เธอไม่รู้เลยว่าที่นี่จะมีอะไรบ้าง แต่มันก็น่าตื่นเต้นที่จะได้เจอผู้คน วัฒนธรรม อาหาร และสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เธอเคยได้ยินเรื่องราวของประเทศไทยมาว่า เมืองไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก นักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินทางมาที่นี่ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ ทำให้เธออยากจะลองมาสัมผัสมันด้วยตัวเอง และได้ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธออยากจะมาเมืองไทยมากๆ นั่นก็คืออาหารไทย และเมื่อได้มาถึง เธอก็ได้เจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด เธอไม่คิดเลยว่าจะมาเจอแบบนี้ที่เมืองไทย โดยชาร่าเธอได้เจอกับอะไรนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาชาร่าเธอก็กำลังอยู่ที่สนามบินในประเทศญี่ปุ่น เธอบอกว่าในวันนี้เป็นวันที่ดีมาก เพราะเธอกำลังรอขึ้นเครื่องบินที่จะเดินทางไปยังประเทศไทย จากนั้นเธอก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และเดินทางมาจนถึงประเทศไทย เมื่อมาถึงแล้วเธอก็ได้เช็คอินเข้าโรงแรม จากนั้นเธอก็ได้กล่าวสวัสดีและบอกว่าในตอนนี้เธออยู่ที่กรุงเทพ เมืองหลวงของประเทศไทยแล้ว เธอตื่นเต้นมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่ และเธอก็เพิ่งจะซื้อแว่นตาอันใหม่ เพื่อที่จะได้มองเห็นเมืองกรุงเทพแบบคมชัด ซึ่งในตอนนี้เธออดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ออกไปสำรวจเมืองกรุงเทพ เธอได้วางแผนเอาไว้มากมายว่าจะไปทำอะไรที่ไหนบ้าง ซึ่งมันต้องสนุกมากแน่ๆ เธอหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้น เพราะนี่เป็นการมาประเทศไทยครั้งแรกของเธอ ทุกสิ่งที่นี่มันเป็นสิ่งใหม่และก็ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน จากนั้นเธอก็ได้เรียกแท็กซี่เพื่อเดินทางมาที่เยาวราช หรือว่าไชน่าทาวน์ โดยในระหว่างที่กำลังนั่งบนรถแท็กซี่ เธอก็ได้มองเห็นบ้านเมืองในประเทศไทย และการจราจรที่ติดขัดบนท้องถนน เธอบอกว่าบ้านเมืองที่นี่ไม่เหมือนกับที่เธอเคยเจอมาก่อน ที่นี่มหัศจรรย์มาก มีร้านอาหารข้างทางเต็มไปหมด จากนั้นเธอก็ได้พูดถึงเรื่องของอาหาร เธอบอกว่านักท่องเที่ยวหลายๆคน ต่างบอกว่าอาหารไทยนั้นอร่อย เธอไม่รู้ว่าอาหารไทยเนี่ยจะอร่อยจริงหรือเปล่า แต่เธอจะได้ลองกินอย่างแน่นอน จากนั้นเธอก็ได้มาถึงที่เยาวราช ในตอนนี้เนี่ยแผนในการเดินทางเที่ยวประเทศไทยของเธอ ก็คือการไปที่ตลาดดอกไม้ในกรุงเทพ เธอบอกว่าเหตุผลที่เธอจะไปตลาดดอกไม้ในวันนี้ เพราะว่าเธอนั้นเลี้ยงแมวเอาไว้ ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะมีดอกไม้ที่บ้านในประเทศญี่ปุ่นได้ แผนการใหญ่ของเธอในวันนี้ก็คือการไปที่ตลาดดอกไม้ เพื่อซื้อดอกไม้จำนวนมาก เพื่อที่จะมาตกแต่งห้องพักในโรงแรมของเธอ และพวกเธอก็จะได้นอนท่ามกลางดอกไม้จำนวนมาก เมื่อเธอเดินมาถึงที่ตลาดขายดอกไม้ เธอก็สับสนไม่รู้ว่าจะซื้อดอกไม้แบบไหนดี และไม่รู้ว่าดอกไม้พวกนี้คนไทยเอาไปใช้ทำอะไร จากนั้นเธอก็ได้เดินมาเห็นร้านขายดอกกุหลาบในราคา ห้า บาท เธอบอกว่าราคาเนี่ยมันถูกมาก เพราะว่า ห้า บาทของประเทศไทย เท่ากับ สิบห้า เซนต์ในอเมริกา เงิน สิบห้า เซนต์เนี่ยสามารถที่จะซื้อดอกกุหลาบได้หนึ่งถุง มันน่าเหลือเชื่อมากๆ จากนั้นเธอจึงได้หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าคนไทยใช้ดอกไม้พวกนี้ไปทำอะไร เมื่อพวกเธอค้นหาข้อมูล ก็พบว่าคนไทยนั้นนำดอกไม้พวกนี้ไปทำพวงมาลัยไหว้พระ และก็ทิ้งเอาไว้ที่วัด จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายตุ๊กตา เธอสนใจตุ๊กตาเป็นอย่างมาก และอยากจะได้จึงได้ซื้อมาสองตัว แล้วพวกเธอก็ได้เดินมาดูดอกไม้ที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าที่นี่มีแต่ดอกไม้สวยๆเต็มไปหมด เป็นดอกไม้ที่มีก้าน ในตอนนี้เธอกำลังสนใจที่จะหาดอกไม้แบบมีก้านมาทำช่อดอกไม้ขนาดใหญ่พอดี จากนั้นเธอก็ได้เดินเลือกซื้อดอกไม้กับแจกันอยู่พักหนึ่ง เมื่อได้ดอกไม้ที่ถูกใจแล้ว เธอจึงได้มาที่เคาน์เตอร์เพื่อคิดเงิน ซึ่งเธอก็ได้ซื้อดอกไม้ไปรวมแล้วเป็นเงิน เจ็ดพันหกร้อย บาท แต่ในขณะนี้เธอมีเงินไม่เพียงพอ จึงได้บอกกับพนักงานว่าเธอจะกลับมาใหม่ และเธอก็ได้ไปที่โรงแรม และเอาเงินสดเพื่อมาซื้อดอกไม้อีกครั้ง จากนั้นเธอจึงได้เรียกแท็กซี่เพื่อเดินทางกลับไปที่โรงแรม และหยิบเอาเงินสดมาที่ร้านดอกไม้ เธอบอกว่าใช้เวลาเดินทางกว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อกลับมาซื้อดอกไม้ที่ร้านนี้ เมื่อมาถึงที่ร้าน เธอได้จ่ายเงินค่าดอกไม้ให้กับพนักงาน เธอบอกว่าดูเหมือนพนักงานเนี่ยจะตกใจและก็คิดว่าเธอคงไม่กลับมาแล้ว แต่เธอนั้นก็กลับมาและก็มาซื้อดอกไม้ ซึ่งก็ผ่านไปได้ด้วยดี เธอจึงได้เอาดอกไม้ขึ้นแท็กซี่ และมาที่พักของเธอ เมื่อถึงที่พัก เธอก็เริ่มจัดห้องและออกมาสวยงามมากตามที่เธอต้องการ จากนั้นเมื่อจัดห้องเสร็จแล้ว เธอบอกว่าจะใช้เวลาที่เหลือของวันนี้ อยู่ในสระว่ายน้ำที่โรงแรม ข้างนอกเนี่ยมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มันใหญ่มาก และมีประตูเชื่อมกับห้องของเธอด้วย ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องสวมชุดว่ายน้ำ เดินไปรอบๆโรงแรม สระว่ายน้ำที่นี่ทำให้เธอผ่อนคลาย มันเจ๋งมากๆ อากาศในตอนนี้ก็กำลังดี จากนั้นพวกเธอก็ได้เล่นน้ำกันอยู่สองคนกับเพื่อนของเธอ เธอบอกว่าในตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แต่ที่สระว่ายน้ำแห่งนี้ไม่มีคนเลย ที่นี่สวยงามมาก น้ำก็อุ่น เธอบอกว่าที่น้ำในสระอุ่นน่าจะเป็นเพราะว่าดวงอาทิตย์ที่เมืองไทยเนี่ยแดดร้อนมากๆ ในตอนกลางวันมันเหลือเชื่อจริงๆ เธอไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะร้อนขนาดนี้ แต่มันก็เป็นอุณหภูมิที่สมบูรณ์แบบ เธอชอบอากาศที่นี่ ประเทศไทยมีอากาศที่ดีมาก จากนั้นในวันต่อมาพวกเธอก็ได้กินข้าวที่โรงแรม อาหารที่นี่ใช้ได้ เธอชอบมัน เมื่อกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว เธอก็บอกว่าเธอได้จองคลาสเรียนสอนทำอาหารไทยเอาไว้ในก่อนหน้านี้ ซึ่งก็จะมีเมนูผัดไทย แกงเขียวหวาน และข้าวเหนียวมะม่วงที่เป็นของหวานขึ้นชื่อของเมืองไทย เธอบอกว่าเธอนั้นตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เรียนทำอาหารไทยที่นี่ เพราะอาหารไทยนั้นเป็นอาหารโปรดของเธอ เธอจึงอยากจะทำมันด้วยตัวเอง หากเธอทำได้ เธอก็จะได้กินอาหารไทยทุกวัน และมันก็จะทำให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้นมาก ดังนั้นเธอจึงต้องเรียนทำอาหารไทยให้ได้ ซึ่งเธอก็ได้นัดกับเชฟเอาไว้ในช่วงบ่าย เธอไม่รู้ว่าเธอนั้นจะสามารถทำเมนูไหนได้บ้าง แต่เธออยากจะทำทุกเมนูที่เป็นอาหารไทย จากนั้นก็ได้ออกเดินทางโดยรถแท็กซี่ ในระหว่างทางนะครับ เธอก็ได้เห็นผู้คนและร้านอาหารมากมายเต็มสองข้างทาง และเธอก็ได้แวะที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อกินขนมหวานและกาแฟ เธอบอกว่ากาแฟที่นี่เนี่ยน่ารักและอร่อยมาก นี่เป็นการดื่มกาแฟครั้งแรกของเธอในประเทศไทย ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะทำกาแฟออกมาได้อร่อยขนาดนี้ เธออยากจะทำสิ่งนี้และบอกว่าเดี๋ยวจะให้ครูสอนอาหารไทยสอนพวกเธอทำกาแฟแบบนี้ด้วย จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินออกจากร้านและเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ได้มาแวะอยู่ที่เซเว่นแห่งหนึ่ง พวกเธอเนี่ยสนใจไอติมเซเว่นมาก มันมีหน้าตาที่น่าอร่อย เหมือนครีมชีส แถมยังมีไอศกรีมทุเรียนด้วย มันมหัศจรรย์มากๆ เธอไม่คิดเลยว่าคนไทยจะเอาทุเรียนมาทำเป็นไอติมได้ ซึ่งพวกเธอเนี่ยได้เดินซื้อของในเซเว่นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางมายังสถานที่สอนทำอาหารไทย โดยสิ่งแรกที่พวกเธอได้เรียนรู้ ก็คือการบีบน้ำมะนาว เธอบอกว่าเธอนั้นสามารถที่จะบีบน้ำมะนาวได้ แต่ไม่ใช่วิธีนี้ มันต้องทำให้น้ำมะนาวไหลผ่านมีดลงไปในขวด มันเป็นอะไรที่ยากมากๆ และท้าทายด้วย จากนั้นเธอจึงได้ลองทำต้มยำกุ้ง เมื่อทำเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้ลองชิมอาหารฝีมือของพวกเธอเอง เธอบอกว่ามันมีรสชาติที่ดีเลย ไม่นึกเลยว่าพวกเธอนั้นจะสามารถทำได้ มันสุดยอดจริงๆ และเมนูต่อมาที่พวกเธอได้เรียนรู้และลองทำนั่นก็คือผัดไทย เธอบอกว่าเมนูนี้เป็นอะไรที่เธอชอบมากๆ เธอสามารถที่จะกินได้ทั้งวัน และในตอนนี้เธอกำลังจะทำมันได้แล้ว ต่อไปนี้เธอสามารถที่จะทำกินเองที่บ้านได้ เมื่อทำผัดไทยเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ลองมาชิม และบอกว่ารสชาติใช้ได้เลย เหมือนกับผัดไทยจริงๆ เธอสามารถที่จะทำได้เพราะครูที่นี่สอนดีมาก และเมนูต่อมาพวกเธอก็ได้ลองทำแกงเขียวหวาน เธอบอกว่าเมนูนี้เนี่ยทำค่อนข้างยาก และก็มีหลายขั้นตอน แต่ทำไปเรื่อยๆ เธอก็คงจะชิน และเมื่อทำแกงเขียวหวานเสร็จแล้ว เธอก็ได้ลองมาชิม และบอกว่ารสชาติของแกงเขียวหวานมันอร่อยมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำครั้งแรกของพวกเธอก็ตาม เธอยกเครดิตให้ครูสอนทำอาหารที่นี่ พวกเขาเนี่ยสอนดีมากจนเธอสามารถทำได้ ทำอาหารอร่อยๆแบบนี้ หลังจากนั้นเมนูต่อไปที่พวกเธอจะเรียนรู้ก็คือของหวานขึ้นชื่อของเมืองไทย ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวเหนียวมะม่วง เธอบอกว่าที่โรงแรมเธอซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกินประจำ เพราะมันอร่อยมาก บ้านเกิดของเธอนั้นหากินยากมาก ในวันนี้เธอจะทำมันได้แล้ว ทำให้เธอสามารถกินข้าวเหนียวมะม่วงได้ทุกวัน เมื่อทำเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้ลองชิม แล้วบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงมันอร่อยจริงๆ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนทำและทำครั้งแรกก็ตาม แต่มันก็อร่อยมาก เธอบอกว่าในวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของเธอ ที่ได้มาเรียนรู้ทำในสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน ครูที่นี่เนี่ยก็สอนดีมาก พวกเธอสามารถที่จะทำอาหารไทยได้หลายอย่างเพราะที่นี่ หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินออกจากร้าน และกลับไปที่โรงแรม และบอกว่าวันนี้นั้นสนุกมากๆ เธอจะจำสูตรอาหารไทยไปตลอดชีวิต เธอดีใจมากที่มาเรียนทำอาหารที่นี่ มันสุดยอดจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้ไปล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาในตอนกลางคืน และบอกว่าบรรยากาศที่นี่มันสวยงามมาก มีนักท่องเที่ยวมากมายที่ขึ้นเรือมาพร้อมกับเธอ ตึกที่อยู่ริมน้ำแถวนี้ก็เปิดไฟสวยงาม มีเรือแล่นผ่านหลายลำ เรือแต่ละลำก็สวยๆทั้งนั้น ประดับประดาด้วยหลอดไฟแสงสี มันเป็นอะไรที่สุดแสนจะวิเศษสำหรับเธอ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ หลังจากที่ล่องเรือเสร็จแล้ว เธอก็ได้มานั่งรถตุกๆเพื่อเที่ยวชมเมืองกรุงเทพในตอนกลางคืน เธอบอกว่าเมืองกรุงเทพในตอนกลางคืนนั้น อากาศดี เย็นสบาย ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวัน จากนั้นรถตุกๆก็พาเธอมาส่งที่โรงแรม เมื่อถึงที่พักของเธอแล้ว เธอก็บอกว่าวันนี้สนุกจริงๆ และเธอก็ต้องบอกลากรุงเทพแล้ว การผจญภัยที่เมืองไทยทำให้เธอได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆมากมาย และได้ทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน มันช่างเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆ ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ และถ้ามีโอกาสเธอจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้ง เธอได้เรียนรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นผู้คน ธรรมชาติ และเธอบอกว่าผู้คนที่นี่น่ารักมาก ทุกคนใจดีกับเธอ และช่วยเหลือเธอตลอดทั้งวัน ขอบคุณคนไทยมากๆที่ช่วยเหลือ และเธอบอกว่าจะมาที่นี่อีกครั้งในอนาคต โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของชาล่าที่ได้เดินทางมาในประเทศไทย เพื่อสัมผัสกับผู้คน อาหาร และวัฒนธรรม ซึ่งพวกเธอก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารไทย การทำของหวาน และการพูดคุยสัมผัสกับคนไทย จนพวกเธอนั้นได้รู้ว่าคนไทยน่ารักและเป็นมิตรมากๆ เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวไทย และพูดถึงประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ